สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดนุชก็มาอยู่ที่บ้านสวนที่บ้านซัมเมอร์อีกแล้วนะคะ อันที่เห็นอยู่นี่ ก็คือดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ที่ โขดหินนะคะ ที่นุชเคยถ่ายให้ดูแต่ว่า ตอนนั้นมันยังไม่บานเต็มที่นะคะ ตอนนี้มันออกดอกสวยแล้วนุชก็เลยมาถ่ายให้ดู แต่ว่า จุดประสงค์ไม่ใช่ที่ดอกไม้อันนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูว่า เสาร์อาทิตย์นี้มีดอกไม้อะไร ที่ มันออกดอกเพิ่มบ้าง ที่นุชเห็นนะคะ ตอนมาก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ดอกที่เป็นวัชพืชนะคะ เป็นดอกไม้จริงๆค่ะ แต่ว่าสีมันจะเป็นสีเหลืองคล้ายๆกัน เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะว่า เป็นดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราต้องเดินไปตรงแถวใต้ต้นแอปเปิลนะคะ มันจะขึ้นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนุชจะพาเดินเข้าไปดูดอกสีเหลืองๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราอาจจะต้อง ปีนขึ้นไปหน่อยนะคะ เพราะว่า มันอยู่ค่อนข้างไกลนิดหนึ่ง เราเข้าไป ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นสี เหลืองๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือ นุชก็ไม่รู้ว่ามัน คือดอกอะไรนะคะ ไม่รู้ชื่อเพราะว่า ถามคนอื่นแล้วก็ไม่มีใครรู้ค่ะ เราก็เลย ไม่สามารถจะ ขึ้นชื่อไว้ใต้คลิปได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดู เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งดอกนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี ดอกแบบเดียวกับ เมื่อกี้นี้นะคะ นี่เดี๋ยวนุชจะพาไปดู อีกดอกหนึ่งที่ ขึ้นอยู่ตรงมุมนี้ คราวที่แล้วถ่ายให้ดู แต่ว่ามันยัง ไม่ออกดอกเต็มที่ ตอนนี้ออกดอกเต็มที่แล้วค่ะ โอ้ย เสียงข้างบ้านเขากำลังจะสตาร์ทเครื่องตัดหญ้า อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ นี่ดอกสีส้ม เข้าไปใกล้แล้วมันจะเบลอนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกสีเหลืองกัน อีกที่อยู่ที่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวนุชพาเดินไปค่ะ นี่นะคะเราต้องเดินลงมาด้านล่างนะคะ มันจะอยู่ขึ้นที่ด้านหน้านี้ นี่ตรงนี้ก็มีหนึ่งดอก เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะนุชจะมี ให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นดอกไม้รูปหัวใจ เหมือนกับ ของเราคราวที่แล้วที่เป็นสีชมพูนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งนุชไปถ่ายมา เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะนุชจะให้เพื่อนๆดู มันเป็นคลิปสั้นนิดเดียวค่ะก็เลย เอาไปแจมกับคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะของดอกสีเหลืองเราก็มีตรงนี้อีกนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะดอกสีเหลือง อุ้ย ขอโทษค่ะเดินเหยียบอะไรไม่รู้ อ่ะค่ะเนี่ยค่ะ สีเหลืองตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อุ้ย ข้างบ้านสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแล้วอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขาตัดหญ้าที่บ้านเขาเนี่ยค่ะ ของเราก็จะเป็น สีเหลืองนี้นะคะ เดี๋ยวนุชว่าเรารอให้เขา ตัดหญ้าเสร็จแล้วก่อนโอ้ แล้วเราค่อยมาถ่ายคลิปกันใหม่ดีกว่า แต่ไปดูดอกสีขาวนี้ก่อนนิดนึงก็ได้อ้อนุชมี ดอกรูปหัวใจมาขึ้นตรงนี้นิดนึงด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะดอกไม้หัวใจ คนละที่กับอันนู้นนะคะ อันนู้นอยู่ตรงหัวมุม อันนี้มันออกดอก มันมีอยู่สองกอค่ะอีกกอหนึ่งอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะไกลๆตรงนู้น มองเลยไก่ตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ที่จะให้ดูคือดอกสีขาวนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกสีขาวนี่ก็ออกดอกแล้ว อันนี้ก็สวยนะคะเป็นดอกเล็กๆ เห็นไหมคะเป็นแบบนี้ ส่วนดอกอื่นนี่นุชก็ยังไม่เจอนะคะว่า มีดอกไม้ใหม่อะไรเพิ่มมีอีกอันนึงก็ สีแดงนะคะแต่ว่า มันไม่แน่ใจว่ามันกำลังจะตูมหรือว่ามันจะบาน อยู่แถวๆนี้ค่ะเห็นไหม อันแดงๆเนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็ มีอีกอันนึงสีม่วงนะคะ สีม่วงอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สวยอยู่ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยว นุชว่าเรา ไปดู ดอกไม้หัวใจสีขาวกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่า เรามี ดอกอะไรเพิ่มและเดี๋ยว นุชจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนุชพามาดู ดอกไม้หัวใจสีขาว จำได้ไหมคะที่ บ้านสวน ของนุชเรามีสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นสีขาวค่ะ พอดีเดินผ่านมาเห็น ก็เลย อยาก ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูด้วย เป็นไงคะ สวยดีนะ สีขาวนี่นุชก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกตินึกว่ามันจะมีแต่สีชมพู เดี๋ยวเราเอาไงดีไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้หัวใจสีขาว สวยเลย โอเค อย่างนั้นก็ เดี๋ยวเราไปดู ดอกไม้อื่นกันบ้างนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆดอกไม้หัวใจสีขาวที่นุช พาไปดู มันอยู่แถวตรงทางเดินที่เราจะไปลงจอดรถนั่นแหละค่ะ ก็ คิดว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็สำหรับ วันนี้นะคะเดี๋ยว เรามาจบคลิปกันด้วยดอกไม้ของเรา ที่บ้านสวนกันต่อกันแล้วกันนะคะ และเดี๋ยวถ้า มีดอกไม้อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวนุชจะ มาถ่ายให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายเฮโด